X Series เวอร์ชันนี้นะคะเขามาพร้อมกับแนวคิดก็คือแรงทะลุเวิร์สนะคะคำว่าแรงทะลุเวิร์สเนี่ยมันมาจากอะไรก็คือว่า isuzu เนี่ยเขาเอาแนวคิดของคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบการเล่นเกมเนี่ยมาผสมผสานกับตัวการ์ตูนมังงะนะคะเอามาเวิร์สกันมันเลยกลายมาเป็นคอนเซปต์ของรถคันนี้นะคะ
ความโดดเด่นของมันคือโลโก้ isuzu ที่เป็นสีแดงตรงนี้
โลโก้นะคะอ่า
นะครับรวมถึงบริเวณกระจังหน้าทั้งหมดนะครับก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับสีแดง
ค่ะ
garnet red แบบนี้นะครับเป็นกระจังหน้าแบบ
อือฮึ
three dimension ที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือเรามีสเกิร์ตมาให้ด้วยเป็นลายพิเศษลายมิอุระด้วย
ก็จะมีสอดแทรกเข้ามาอยู่ตามจุดต่างๆนะทั้งที่ขอบประตูเมื่อกี้ที่กระจังหน้านะแล้วก็ในส่วนของบริเวณคอนโซลนี่ด้วยก็จะเป็นลายมิอุระนะคะนี่แล้วก็รถคันนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเขาเป็นตัวรุ่นท็อปเขาเพิ่มตัว Paddle Shift เข้ามาให้ด้วยเบาะเนี่ยเป็นเบาะแบบลวดลายใหม่ที่เขาออกแบบมานะก็เป็นเบาะแบบ Cool Max นะก็ช่วยระบายความร้อนได้ค่อนข้างจะตัวเบาะเนี่ยก็จะเดินด้วยด้ายสีแดงเข้ามาบ่งบอกเป็นสัญลักษณ์ของความเป็น X Series เช่นเดียวกันค่ะในส่วนของตัว sport bar เองเนี่ยก็มีการตกแต่งเพิ่มเข้ามานะก็ลงตัวเลยทีเดียวนะเป็นในเรื่องของ Aerodynamic เข้ามาให้นะคะแล้วก็ตัวสีของตัว sport bar เองเนี่ยเป็นสีเทานะตัดกับตัวรถที่เป็นตัวสีดำไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะสามช่องชัดเจนมากๆเลยสัญลักษณ์ X Series ค่ะแล้วก็นี่เลย ตัวสติกเกอร์ลายใหม่ที่เขาออกแบบมานะ
จะเป็นล้อสีดำเงา สิบแปด นิ้ว gloss black แบบนี้ นี่มีสัญลักษณ์โลโก้ X ตรงนี้ด้วยนะนะครับ
นี่นะคะ
ไฟท้ายแบบ Triple Armor แอล อี ดี นะครับ เหมือนรุ่น D-Max ปกตินะครับ
อ่า
แต่ว่าสัญลักษณ์
ค่ะ
isuzu ตรงนี้จะเป็นสีแดง สำหรับภายในนะครับก็ดีไซน์ใหม่นะครับ
ค่ะ
บริเวณแผงคอนโซลทางด้านหน้านะครับ จะเป็นสีดำ
ค่ะ
หน้าจอทางหน้าจอ Infotainment Display กับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ก็จะเป็นโทนสีแดง
ค่ะ จะเน้นโทนสีแดงเนาะ
ถูกต้องนะครับ รวมถึงโลโก้ isuzu นะครับ บริเวณพวงมาลัยนะครับ
ค่ะที่พวงมาลัย
และการเดินตะเข็บด้ายต่างๆ ภายในตัวรถ
ก็จะเป็นสีแดง
ทุกชิ้นจะเป็นสีแดงทั้งหมด
ราคาที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะก็เรียกได้ว่าคุณได้รถที่แต่งครบไปเลยนะคะแล้วก็ได้รับประกันจากตัวโรงงานนะคะพบกับรถคันจริงได้ในวันที่สามกุมภาพันธ์นี้นะคะแล้วก็รถเนี่ยพร้อมที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าที่จับจองเนี่ยก็คือในวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้นะคะ